ถ้าวันนี้นะคะ คุณเจอเพื่อนที่คุณรักเขาหักหลังแล้วแล้วก็ไม่ต้องเสียใจนะคะ ขอบคุณทุกประสบการณ์ที่เขากำลังให้กับเราค่ะ การที่เขาหักหลังเราตอนนี้ก็ดีกว่า อีกหน่อยเพิ่งจะรู้ถมใจไปเยอะ ทุ่มเทไปหนัก แต่ก็ อกหักดังเปาะเลยค่ะ เพราะว่าผิดหวังเนาะถ้าวันนี้เขาทำให้เรารู้แล้วว่าเขากำลังหักหลังเราอยู่ จงขอบคุณเขาค่ะ เพราะเขากำลังสร้างเสริมประสบการณ์ให้เราใหม่ แล้วก็ที่สำคัญอย่ากลัวนะคะ กับประสบการณ์ใหม่ ๆ ที่คุณจะเจอว่า เอ๊ะฉันจะเจอเพื่อนอีกหรือเปล่า ไม่ค่ะ รู้ไหมทำไม เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณขอบคุณเขาจากใจจริงว่าขอบคุณที่เขาให้ประสบการณ์คุณ สิ่งนั้นแหละ มันจะไม่ทำให้คุณได้เกิดขึ้นกับกันทุกครั้งที่คุณบ่นบ่นเฮ้ยทำไมกูเจอคนแบบนี้ทำไมฉันต้องเจอคนแบบนี้ แต่คุณยิ่งเจอเพิ่มขึ้นเรื่อยๆใช่ปะนั่นแหละ เพราะไอ้ความวนเวียนหรือความรู้สึกแย่ๆนั้นมันกำลังดึงดูดให้กับคุณ แต่ถ้าคุณรู้สึกขอบคุณกับประสบการณ์ที่มันไม่ดี รู้สึกว่าขอบคุณแล้วก็เรียนรู้กับมัน คุณจะได้รับประสบการณ์แบบที่คุณปรารถนา เช่น คุณต้องการมีเพื่อนที่ดี นั่นแหละค่ะ จิตใต้สำนึกของคุณก็จะดึงดูดสิ่งที่ดีเข้ามาให้กับคุณ ขอให้คุณได้เจอเพื่อนที่ดีกัลยาณมิตรสำหรับคุณค่ะ ครูซันไรส์เป็นกำลังใจให้นะ